เอาเลย
หูฟังมันเข้าอ่ะ
เริ่มที่พี่หนุ่มก่อนแล้วกันครับโปรเจกต์นี้มายังไงฮะเดือนพราง
จริงๆแล้วผมสนใจในเรื่องของการทำซีรีส์มานะครับแล้วก็เดือนพรางเองเนี่ยเกิดขึ้นจากนักเขียนนะครับก็คือคุณกบได้เขียนไว้ประมาณน่าจะประมาณ1 ปีได้ครับเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยถ้าเป็นพีเรียดเองเนี่ยก็คือเรื่องของหอมกลิ่นความรักนะครับแล้วพอดีเขาไปอยู่ในส่วนของ แจ่มน่าจะเป็นแจ่มใสมั้งครับใช่ครับแล้วก็ผมก็เลยไปซื้อของลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาจ้างนักเขียนบทนะครับแล้วก็มีทั้งหมด10 EP หรือ10 ตอนนะครับเรื่องนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่า trailer ที่เราปล่อยไปเนี่ยจะเห็นความงดงามตามตัวละครนะครับที่ถ่ายทอดออกมาครับแล้วก็เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นผลงานที่ออกมาแล้วก็มีการชื่นชมด้วยครับ
นักแสดงที่ได้มาน้องเคนกับน้องแมทธิวยังไงฮะ ตรงปกไหมฮะกับในซีรีส์นิยาย
เรามีเวลาคุยกันไม่ถึงอาทิตย์นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็ให้โจทย์น้องไปว่าเตรียมพร้อมสำหรับในการถ่ายทำเพราะเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของบทต่างๆเนี่ยเราทำงานคู่ขนานนะครับจริงๆแล้วบทเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับตอนที่เราได้ตัวนักแสดงมาแต่ว่าด้วยความตั้งใจของน้องนักแสดงทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ทำการบ้านมาในส่วนหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งคือการที่เขาได้แสดงนะครับในเรื่องของการเป็นนักแสดงมืออาชีพของเขาเนี่ยเขาถูกถ่ายทอดและพัฒนาตลอดครับโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านบทนะครับแล้วก็ character ต่างๆนะครับก็ขอชื่นชมตามที่ผมได้บอกไปตั้งแต่บนเวทีแล้วว่าน้องทั้งสองคนนะมีการพัฒนาแล้วก็ก้าวกระโดดค่อนข้างมากครับ
มาทางผู้กำกับหน่อยแล้วกันครับนักแสดงทั้งสี่คนเป็นยังไงฮะทั้งคู่ชายชายและคู่หญิงหญิง
โอ้จริงๆมีความที่ สปิริตของทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งคู่ฝั่งที่เป็นพระนายฝั่งพระนายเองก็คือทั้งน้องแมทธิวแล้วก็น้องกินเองทำการบ้านกันมาอย่างเยอะมากเพราะว่าด้วย character และตัวละครเองที่ค่อนข้างจะตรงแล้วก็เราต้องพยายามถ่ายทอดอารมณ์ของนิยายที่ พอเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกกับทางนิยายแล้วผู้อ่านนิยายเองก็ต้องมีความคาดหวังกับตัวละครที่จะถ่ายทอดออกมาในตัวซีรีส์ที่มีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นทางน้องคินเองกับน้องแมทธิวเองทำการบ้านกันหนักมากว่าเฮ้ยพี่ background ตัวละครเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็คิดอะไรแล้วก็เรื่องนี้ไทม์ไลน์ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก ก็เลย นักแสดงก็เลยต้องอ่านทั้งตัวนิยายจนจบแล้วก็อ่านจากหลังมาหน้าจากหน้ามาหลังแล้วก็อ่านจบมันติด loop อยู่ในตัวนิยายอะครับ
อย่างตัวคุณเองก็เป็นแบบหน้าใหม่ด้วย มันต้องกดดันหรือต้องทำการบ้านเพิ่มเติมหนักแค่ไหน
โอ้ จริงๆทำการบ้านหนักมากเพราะว่าผมบินไปอยู่เชียงใหม่ก่อนประมาณเดือนหรือ2 เดือนเลยเพราะว่าคุยกับพี่หนุ่มว่าการที่ซึมซับวัฒนธรรมและการที่เราจะถ่ายทอดวัฒนธรรมศิลปะหรือว่าการพูดหรืออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเชียงใหม่เราต้องเข้าไป อินกับตัวมันจริงๆแล้วเราเองไม่ได้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเหนือคนหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ในทางฝั่งของพี่มีมีกับพี่ เทียนมีความที่ ผ่านงานละครมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีมีเองตอนเล่นตอนถ่ายทำคิวแรกคืนก่อนการถ่ายทำคิวแรกน้องกระดูกแตก แต่ก็ยังมีสปิริตในการถ่ายทำจนจบ ก็คือในระหว่างการถ่ายทำก็คือถอดเฝือกเข้าถอดเฝือกออกซึ่ง อันนี้ยอมรับเลยว่าสปิริตของนักแสดงเรื่องนี้แล้วก็การทำการบ้านของทุกคนมีความที่ใส่ใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดมันด้วยใจ
ด้วยเรื่องนี้มันเขียนมาจากนิยายเป็นนิยายแล้วกลัวแฟนๆจะแบบเปรียบเทียบไหมครับว่าเป็นนิยายแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆมันก็กดดันเพราะว่าเราเองเป็นค่ายใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองเองว่าเป็นความท้าทายตั้งแต่เราปล่อย pilot ออกมาเนี่ยเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะโดนกระแสดราม่าไหมนะครับในเรื่องของการที่เราจะเอานิยายที่มีผู้ติดตามโดยเฉพาะคุณฝนเองเนี่ยมีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะแล้วนิยายที่เขาเอาไปเรียนไปทำซีรีส์เนี่ยก่อนหน้าเราอาจจะถูกการเปรียบเทียบสำหรับละครที่ on air ทางช่องวันแล้วก็คือเรื่องของกินความรักและนิยายเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต่อเนื่องจาก
170
ละครซีรีส์ที่คุณฝนได้เขียนขึ้นมาที่เป็นนิยายฉะนั้นในส่วนของการที่เราเอานิยายที่เป็นตัวหนังสือ
170 ซื้อ
แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นตัวนักแสดงเนี่ย
ซื้อที่ไหน ลาซาด้า
ชื่นชมในส่วนของคนที่เขียนบทด้วยนะครับแล้วก็น้องพีนด้วยนะครับว่าการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครโดยผ่านตัวหนังสือมันเป็นเรื่องยากแต่เราจะทำยังไงให้คนที่ติดตามนิยายและอินกับละครหรือซีรีส์ที่เราทำเนี่ยทั้งสองเนี่ยมา
ซื้อรวมลดราคา อืม
merge เข้าหากันฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่ชื่นชอบนะครับเรารู้สึกว่าคำแนะนำต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะพัฒนาต่อไปนะครับแต่เรื่องนี้เกิน 80% ที่เราได้รับความชมนะครับแล้วก็ชื่นชอบในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
มี บทมีช่วงไหนหรือตอนไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนจากบทนิยายมาเป็นบทภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนไหมครับ
เราคุยกับน้องแมทธิวน้องอินแล้วก็คุยกับเจ้าของเขียนนิยายนะคะว่าการที่เราจะนำจริงๆนิยายเล่มนี้มันไม่หนามากปกติแล้วการทำซีรีส์10 ตอนมันต้องอย่างน้อยต้อง2 เล่มนะครับแต่เนี่ยคือเล่มเดียวเราคิดว่าคุณฝนเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นซีรีส์ยาวขนาดนั้นทีนี้เราจะต้องทำยังไงทำให้นิยายเนี่ยไม่เสียอรรถรสของนิยายในเล่มนั้นเราจะถ่ายทอดยังไงเนี่ยแล้วเติมความสนุกสนานเติมความเป็นโรแมนติกเติมความเป็นดราม่าแล้วก็แฟนตาซีเข้าไป
ดูตอนเช้าอ่ะ นอนไกลเลย อืม
ก็โรงแรมอิสลามอะเราเคยไป
สิ่งสำคัญก็คือเรามี location อยู่
นอนสุสานเลย
30 กว่า location ที่ถ่ายทอดนิยายเรื่องนี้ซึ่งทุก
มันเป็นโรงแรมอิสลาม
location เนี่ยอยู่ในที่ร้านอยู่ในนิยายเนี่ยประมาณ 90% เนาะ 90% แล้วเราก็เติมแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อยครับ
มันก็ ใช่อิสลามก็ทำพิธีพื้นที่เขา พิธีดุอาเกาอะ
ฝั่งประจำปกนะคะ ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่ามาทางเชียงใหม่
วันที่20 ว่างานตรงนู้นอ่ะ
อะไร
เต็มมากๆแล้วก็สถานที่คือเยอะ
ตรงนู้นอ่ะ สลิงฟิตอ่ะ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะ
อยาก ได้หมาย
จากการที่เราอะดูแลเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็พวกศิลปะ
ปูมัณฑนาแถลงข่าว 20
ตกลงกูเป็นคนยิงอ่ะ
แล้วก็อัตลักษณ์ของล้านนามาโดยตลอด
นะ
กูยิงจับ
จริงๆก็ 20 ปีแล้ว
ใช่คนที่โดนกล่าวหาว่ายืนเขาจะแถลงที่ 20ไม่รู้
แล้วก็รู้จักพี่หนุ่มมานานแล้วทำงานด้วยกันมาตลอด
หาหมายใคร
หยกเองพอพี่หนุ่ม
ที่ใหญ่อ่ะ
ไม่รู้พี่เลิศบอกมีวันที่ 20 แต่ไม่รู้ใคร
มันบอกว่าทำละครดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหยกก็บอกว่าถ้าเป็นละครอะ
กูลงโกงกูเยอะ
เราเห็นแต่ย้อนยุคแบบภาคกลางมากอะไรต่างๆอยุธยา
ใช่ ผมจะแก้ตัว
เราก็
สุโขทัย
ยังไง
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็เชียงใหม่เราก็เก่าเหมือนกันนะก็ 700 กว่าปีอะค่ะ
มีที่ เราไปเราทำข่าวว่ามันลงรูปมันโดนฟ้องอะไร
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำอะไรที่เป็นสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็เหมือน
ไม่รู้สิ
แล้วเราก็เราจับมาโผล่ยิงแล้วเลย
เล่าเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่หรือภาคเหนือค่ะให้ผ่านจากตัว
พยายามตา ค่าแรก ฟ้อง
แต่
ละครแล้วก็ฉากต่าง
ไม่ควรฟ้องนักข่าวจริงๆแล้ว
นักข่าวถือว่าที่ทำแถลง
ๆก็จะเป็นการเหมือนว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าอาหาร
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นคนในคดี
แล้วก็ค่ะวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่แล้วก็เหมือนการรำอะไรต่างๆด้วย
แหล่งท่องเที่ยวต่าง
วันที่20 ก็จะพัก
ใช่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ภาษาอะไรโหเยอะมากเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆค่ะ
มีหาย
มีงานอิสลาม
เรื่องนี้สามารถ สื่อถึงซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยแล้วก็ทางภาคเหนือได้เป็นอย่าง
แล้วก็สงสัยต้องไปงานมิสแกรนด์แล้ว รอบตัดสิน
ใน part ของนักแสดงบ้างครับคู่เราก่อนครับเป็นไงบ้าง
วันไหนพรุ่งนี้ เดอะมอลล์บางกะปิ
เรื่องนี้ซีรีส์เรื่อง
เลิกตั้ง4 ทุ่ม
ขยับเข้าไปนิดนึงแมทธิวขยับเข้าไปนิดหน่อย
ไปหาไอ้เริ่มมันจะไปว่า
พี่เลิกไม่ไปพี่เลิกไปหนัง
บทบาทของเราและการทำการบ้านของเราเป็นยังไง
หนังเรื่องอะไร
เดี๋ยวไป ความรู้สึกของเราหลังจากที่สำหรับซีรีส์เรื่องมาร่วมซีรีส์เรื่องนี้
หนังค่ายไหนวะจำไม่ได้ เราไม่ได้ไปอ่ะ
ก็ตอนได้รับบทมันผมไปอ่านนิยายมาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างยากจริงๆแม้ตัวละครมันอาจจะตรงกับตัวผมจริงแต่ว่าความที่มันเป็นยุคสมัยสงครามโลกครับ
มันหนังค่ายไหน
ผมก็ต้องปรับการพูดต้อง
เมื่อวานก็กูอะไร
ปรับหลายๆอย่างเลยทำการบ้านหนักจริงๆ ที่จะเข้าบทหรือว่าทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณมาที่ดีที่สุดครับ
โอ้ พูดถึงเรื่องมันมา พี่ก็ด่ามึงจะพูดทำไมวะ
ก็ ตอนนี้ก็อาจจะเหนื่อย
คุณใครก็พูดไปแล้วมันบอกให้ฟัง
บางครั้งก็อาจจะ หน่อยแต่
เมื่อวานก็พูดแล้ว
สุดท้ายผมก็ว่ามัน
มันบ้า
ในเรื่องของภาษาอุปสรรคสำหรับเราไหมครับในการทำงานที่
เรื่องที่จะโทรมาเขา พี่บอกว่าเมื่อวานมึงก็บอกกูแล้วมึงว่า
ภาษา
มึงไม่อยากให้เลิกพูด
สำหรับผมไม่นะ
กูก็บอกว่า
มันบ้ายัง
กูจะ
แต่ก็อาจ
ไม่
นำสายไปบอกไอ้เลิกแล้ว
จะยากนิดนึงครับ เนื่องด้วยแบบว่า กินแบบไม่ได้ไปเหนือบ่อยครับ
มันกลับมาพูดอีกเหมือนเดิมพี่ก็ด่ามันเละเลย
น่าจะเป็นครั้งที่สอง จาก ภาคเหนือครับแล้วก็อาจจะไม่คุ้นกับ
แล้ววุ่นวายมากๆมันบอกสายเลยทำ
คำเหนือบางคำครับมันได้คำเดียวมาแต่เจ้า
เลย บอกเลยว่าเรา
จากมาผู้หญิง
สาวนะคะ
จาก
สาวๆบ้างครับ การร่วมงานกันครั้งนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับคู่เรา
ครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมงานกัน
เจอพี่เทียนเป็นนางสาวเชียงใหม่นะหนูเป็น เคยประกวดค่ะแต่ว่าไม่ได้มงใหญ่แต่ว่าเห็นรุ่นพี่ตลอดค่ะรู้สึกดีใจแล้ว ก็โหต้องนักแสดงคือเก่งมากๆชื่นชมมาก
เขาส่งมาให้แม่
ยากไหม
มีเคอะเขินกัน
อะไร
รูป
บ้างไหมคะด้วยความที่เป็นคู่แบบว่า
ก็ส่งไปให้ดู
หนูเขิน <laughs> หนูเขินค่ะแบบยอมรับเลยว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็
ดูว่าคนอื่นมันบังไมค์พี่เดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องด้วย
เป็นแบบ ด้วยแล้วก็
เออ
นี่เดี๋ยวบัง
โอ้มันบังเต็มๆอยู่แล้วเพราะเวลามันก็แย่งกันอะถูกว่า
ว่ามีใครเกรงใครไหม ใครเกรงใคร
อืม
ส่วนใหญ่เทียนก็จะเรื่องภาษาค่ะแบบคือมีเขาก็เหมือนที่น้องบอก
แล้วก็ไม่ใช้แบบขาตั้งแบบยืดได้เหมือนของเราป่ะของเรามันยืดได้แล้ว
พม่ามาแบบมาแล้วก็แบบคำเมืองก็จะเพี้ยนๆหน่อย
ใช่ป่ะ
ไม่แต่เราต้องพ่วงหลายหัวไง
ในฐานะที่เราแบบเป็นสาวเหนือแล้วพูดเมืองคล่องมากก็
สายชมรมสายวีด้วย
จะช่วยแบบ train น้องแบบว่าบางคำที่มันยากเราก็จะ
ตอนนี้มันฝากด้วย
เขาก็ไม่ได้ฝากแบบซีเรียสหรอกเราก็ติดไปเถอะติดโชว์ไป
ปรับให้มันแบบมันง่ายขึ้นเรียนเป็นภาษา แล้ว
ก็เหมือนเราช่วยเขาอะไม่งั้นเขาไม่มีตัวตนไม่มีใครรู้จักหรอกจน
อุ้ยหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายซีรีส์เนี้ยหนูกำลังเพิ่งถ่ายจาก
เอามาฝากพี่ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปดัดแปลงให้
ลงอะไร
ว่า
ภาพยนตร์ใหญ่พม่ามา
ยังไงอะ
เดี๋ยวพี่ไปแปลงให้มันก็ได้
เสร็จปุ๊บหนูรีบ
มันดูไมค์มันล่อแร่ล่อแร่ไงก็ไม่รู้อ่ะ
บินมาถ่ายที่นี่เลย
มันเป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่สำหรับตัวมีมีไหมกับเรื่องของภาษา
อืม
แล้วแบบใช้หนังยางรัดมันดูแบบ
อะไรที่เราไม่ค่อยถนัด
ใช่ค่ะบางคำอย่างเช่นคำว่า
แล้วก็หนังยางรัดไปเลย
สุมาเตอร์อะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็อาจจะแบบไม่ชินเวลา
หนังยางกับเทปกาว
สุมาเตอร์อะไรเราก็จะรู้สึกว่าทำไมคำว่าขอโทษมันยาวจังอะไรเงี้ยมันก็จะขัด
รวมมิตรก็เบี้ยวไปเบี้ยวมา
แต่ก่อนหน้านี้เราก็อยู่เชียงใหม่มา
แม่นเจ้าแต่ว่าหนูก็ค่อยพูดกำเมืองตาใดนะ <laughs> พี่หนุ่มเนี่ยค่ะโทรมาหาหนูทุกวันแล้วพี่มี่น้องต้องพูดกำเมืองทุกวันเลยนะ
เออ อันนี้คุณเล่น เออ
ก็เลยต้องพูดกำเมืองเจ้า
พี่หนุ่มครับไป
เรื่องฝากหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยซีรีส์เรื่องนี้
ช่องทางแล้วก็ความน่าติดตามได้เลยนะคะ
จริงๆถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นลูกสาวอย่างน้องเทียนเนี่ยก็เป็นลูกสาวตั้งแต่ต้นเลยปี59ก็ลองน้ำตาลนะครับน้องมีมีก็ทุกท่านก็คงได้ติดตามเวทีประกวดเพราะว่าเพจนางงามแล้วก็เพจวายตอนนี้วายก็มาเยอะนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราอยากจะฝากผลงานเรื่องนี้ไว้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมเองเป็นบริษัทใหม่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงแต่ก็อยู่เบื้องหลังมาค่อนข้างนานนะครับอยากฝากติดตามนะครับถึงแม้ว่าการ on air ในครั้งนี้จะเป็นช่องวัน 31 แต่สื่อทุกสื่อสามารถจะร่วมใจกัน PR ในครั้งนี้ได้ แล้วเราจะมี meeting นะครับสำหรับน้องๆพี่ๆสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำหนดการเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับทีนี้เราจะมีทางเฟรมทิปนะครับหลังจากนี้ไปละครเราจะ on air ในช่วงของเดือนกันยาจบ final คือเดือนพฤศจิกาในวันที่ 7 พฤศจิกาเรามีงานยี่เป็งวันที่ 12 ถึง 14 ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็น festival ขนาดใหญ่ก็คืองานเทศกาลลอยกระทงซึ่งเป็นหนึ่งใน scene สำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัด meeting แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแล้วก็มีเฟรมทิปสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับเพื่อไปตามละครนะครับตามเขาตามรอยซีรีส์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับเริ่ม on air เวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีตอนนี้ช่องวันขยับมาแล้วนะครับจากเดิม 45 ตอนนี้เป็น
เนี่ย
4 ทุ่ม 15 นะครับขอบคุณช่องวันมากนะครับและ
ตอนนี้ก็ติดแล้ว
บางทีเสียงก็ไม่เข้า
ขอบคุณสื่อทุกท่านเลยนะครับที่มาให้กำลังใจสำหรับ
น้องๆนักแสดงแล้วก็ให้โอกาสบริษัท MTY นะครับได้เข้ามาอยู่นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิงและเชียงใหม่เนี่ย
ปล่อยก็ปิดเพลง ซูโบ
ก็จะยินดีต้อนรับสำหรับพี่ๆน้องๆสื่อทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ติดไม่ได้เลย
เอา insert ถ่ายรูปค่ะ
insert สวยงามนิดนึงนะคะ